สวัสดีครับผมก็ มาพบมาพ้อกับผมเบ้านงนะครับ ในยามแรงๆนะครับ เป็นวันที่สิบเก้า มิถุนายนนะครับผม ก็ เข้ามาสำรวจแปลงมันนะครับ ก็หลังจากที่ได้ทำการ อาฉีดยากำจัดวัชพืชไปได้ เกือบสัปดาห์แล้วนะครับผม ก็ เข้ามาเบิ่ง นะครับ ผลงานว่ามันจะตายดีบ่นะครับ สำหรับหญ้านะครับผม หญ้าก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับผม ก็ เพียงหัวเข่าเพียงแอวนะครับ ก็ ผมก็จะใช้สาร กลูโฟซิเนตนะครับแอมโมเนียมนะครับผม ครับ หญ้าใหญ่ก็ ตายอยู่นะครับผม แต่ว่าต้อง ฉีดค่อนข้างเปียกแน่จักหน่อยนะครับผม เพราะว่า กลไกการทำงานของสารตัวนี้นะครับผม ก็จะไปทำลายเอนไซม์ของพืชนะครับ บ่ให้เกิดการสังเคราะห์แสง สร้างอาหารได้นะครับผม เรา เห็นให้เขา อด ตายนะครับผมคล้ายๆคนนะครับผม เห็นให้อดอาหารตายนะครับ ไปทำลาย เอนไซม์นะครับ ก็ เริ่มเหี่ยวเหลืองนะครับ แต่ยังทันยุบโตนะครับผม หญ้าพวกนี้เป็นหญ้าที่ตายยากนะครับผม มองได้ฉีดบ่ถือคักกะบ่ตายก็มีนะครับ มองเขียวก็มีอยู่นะครับ คือว่าฉีดให้มันเคลือบนะครับ เคลือบผิวใบนะครับผม ค่อยจะตายดีนะครับ ก็ สำหรับช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกมา สามสี่มื้อแล้วนะครับผม ก็ พยากรณ์ว่าสิตกอยู่เสมออยู่ดอกครับ แต่ว่า ก็บ่บ่เห็นตกนะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็ บ่ให้ดินมันซุ่มคักหลายนะครับผม ก็ ตอนนี้มัน แปลงนี้ก็อายุได้สี่เดือนครึ่งแล้วนะครับ ก็ ฝนตกช่วง ก่อนๆนะครับ ตกต่อเนื่องมาหลายมื้อเกือบเดือนนะครับ ก็ ย่างสำรวจเบิ่งก็มี โรคให้เห็นแล้วนะครับ ก็มีเชื้อรา เขาทำร้ายแล้วนะครับผม นี่คือต้น ลักษณะนี้นะครับ ใบเหี่ยว เบิดทั้งต้นแบบนี้นะครับผม อันนี้เกิดจาก เชื้อรานะครับผมเชื้อราไฟทอปธอรานะครับผม เขาทำลาย บริเวณโคนต้นนะครับผม มันจะ กัดกินบริเวณโคนต้นนะครับเฮ็ดให้ มันสำปะหลังบ่สามารถ ดูดซับธาตุอาหารหรือว่าดูดน้ำได้นะครับผม ก็ทำลายระบบท่อน้ำเลี้ยงนะครับผม ข้างในนะครับ ถ้าเป็นลักษณะ หัวเน่านะครับ หัวเน่าเขาเขาก็จะ ใบทยอย เหลืองนะครับจาก ด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้า อาการ ของการเน่านะครับของหัวนะครับผม อันนี้คือเน่าโคนต้นนะครับผม หรือว่าเขาเรียกว่าโรคโคนเน่านะครับ หรือว่าเน่าข้อดินนะครับ โรคเน่าข้อดินนะครับ ลักษณะการกัดทำลายนี่นะครับ พี่น้องเห็นมัน เป็นเชื้อนะครับ ก็จะค่อยกิน พอโดนไปจะลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ ตอนนี้ผมได้ หาวิธี รักษาและป้องกันไว้อยู่นะครับ แต่ว่าเชื้อ บี เอส นะครับ หรือว่าเชื้อบาซิลัสซับทิลิสนะครับผม ที่ผมซื้อมากอะตอนนี้ยัง ขยายเชื้ออยู่นะครับผมเพราะยังเพาะขยายเชื้ออยู่นะครับ ยังไม่ได้ ครบตามมือที่เขากำหนดนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับผม เพื่อให้เชื้อเขาแข็งแรงนะครับผม ครับพร้อมที่จะ ทำงานนะครับผม คุณสมบัตินะครับของเชื้อ บี เอส นะครับผม ซอยป้องกันและกำจัดนะครับพวกเชื้อราโรคพืชนะครับ ทุกชนิดนะครับผม เชื้อราหรือว่าเชื้อแบคทีเรียที่ เห็ด ทำลายพืชนะครับ เขาทำลายพืชนะครับ เชื้อตัวนี้จะ ว่าเป็นผลเสียต่อพืชนะครับ ลักษณะการทำงานของเชื้อนะครับผม เป็นการ แข่งขันแย่งอาหารนะครับ กับเชื้อราตัวอื่นนะครับผม เป็นการแย่งชิง อาหารกันนะครับ ภายในดินนะครับผม ก็เฮ็ดให้เชื้อราพวกนั้น ตายไปนะครับผม ก็เขาเอ่นว่าเป็นเชื้อราชั้นสูงครับพวกนี้ ไอ้บ่แม่นครับพี่น้องอันเชื้อตัวนี้มันเป็นแบคทีเรียนะครับ ก็ต่างจากไตรโคเดอร์มานะครับก็ผิดนะครับผม ถ้าไตรโคเดอร์มาจะเป็นเชื้อรานะครับ เชื้อราดี ส่วนเชื้อ บี เอส จะเป็น เชื้อแบคทีเรียดีนะครับผม คุณสมบัติ คล้ายกันนะครับผม แต่สำหรับเชื้อ บี เอส ตัวนี้มันจะมี คุณสมบัติหลายกว่าอยู่จังหน่อยนะครับผม เขาจะมีการสร้างสารปฏิชีวนะนะครับผม เพื่อทำลาย เอาว่าง่ายๆทำลายคู่ต่อสู้นะครับผม เฮ็ดให้คู่ต่อสู้ตายนะครับผม พ้อโรค โคนเน่าแล้วนะครับบัดนี้มาพ้อโรค ใบด่างนะครับผม นี่ ก็ เริ่มมีนะครับ อายุช่วงสี่เดือนจะเริ่มมีอาการแล้วนะครับ ก็เป็นท่อนพันธุ์เก่าจากปีกายนี่แหละครับ ลักษณะกับใบก็ ก็กูดประมาณนี้นะครับบ่ได้ว่าหยอง ลีบน้อยจนว่า ขี้ไล่ปานใดนะครับผม ก็ ช่วงแรกๆขึ้นมากับใบงามใหญ่อยู่แล้วครับ ใบกว้างใหญ่นะครับ เพิ่นเริ่มเป็นช่วงอายุสี่เดือนกว่าๆนี่แหละครับ อาจจะเป็น จุดด่างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ใบเสียรูปทรงนิดนึงนะครับผม ก็บ่เป็นหยังนะครับ ประมาณนี้ ลำต้นใบเขาก็ยัง อวบสมบูรณ์อยู่นะครับผม นี่นะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นมันที่สามไม้นะครับ สามที่ล้างกัน สามเดือนพุ่นแล้วครับสามเดือนกว่าเลยครับ ฉีดฮอร์โมนเร่งไปสองรอบนะครับผม ก็เริ่ม ง่ายขึ้นมาแน่นะครับ ก็ จะติด นี่นะครับใกล้ๆต้นยูคานะครับผม ก็เลยตายนะครับ ปลูกในช่วงแรกๆนะครับผม ตายเป็นแถวยาวไปเลยนะครับ ประมาณสี่ห้าร่องนะครับ ซุ้มหมูข้างในงามหมดแล้วนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เข้ามาถ่ายบรรยากาศแปลงมันนะครับผม ก็ให้พี่น้องเบิ่งครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม ให้ถึง สามร้อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม คลิปดีๆ มีสาระมีความรู้นะครับผม ก็มีหยังดีๆสิได้มา แชร์แบ่งปันนะครับผมความรู้เก็บความรู้ดีๆ เทคนิคดีๆนะครับ การเฮ็ดมันสำปะหลังทุกๆอย่างนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวนงกะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ